บอสโจยังคงยกตำแหน่งนี้ให้กับอุ๋งอิ๋งตลอดไป ตำแหน่งใดนั้นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพ้อมาพบกันในเวลานี้ครับ 15 นาฬิกา 39 นาที ตามคำที่นักปราชญ์เพิ่นได้กล่าวไว้ครับ ตำแหน่งอยู่กับเราได้ไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไป เมื่อบ่โดนบ่นานมานี้ บอสโจได้โพสต์ถึงหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ ขวัญใจมหาชนเด้นี่ ฮู้บ่ บอสโจยังกล่าวถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋ง ยังว่าครับ ตำแหน่งอยู่กับเราได้ไม่นาน แต่ตำนานนั้นอยู่กับเราตลอดไป ตำแหน่งขวัญใจมหาชนครองได้บ่ดนบ่นานครับ แต่อุ๋งอิ๋งสร้างตำนานตลอดไป อุ๋งอิ๋งเกิดมาเพื่อสร้างตำนานบทใหม่ให้กับบรรดาหมอร้องหมอลำ ให้กับเวทีต่างๆ ที่ได้เข้าไปหยังครับ ได้เข้าไปประกวดนั่นเอง ประกวดอันใด อย่างคมชัดลึกอวอร์ด ก็ถือว่าเป็นการแข่งขัน เป็นการประกวดประชัน แฟนคลับ FC คือกัน ดังที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ออกมาครับ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งคือขวัญใจมหาชน ของจริงของแท้ครับ บ่ได้ไปไส ตำนานอย่างหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งยังคงเป็นตำนานตลอดไป ยังเป็นที่กล่าวขานอีกนานแสนนาน โล่ที่ได้มา นั่นก็คือความทรงจำที่ดีครับ ความทรงจำที่ดี ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้รับรางวัลนี้ ได้รับเกียรติจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่ ด้วยความฮักด้วยความแพง โหวตให้คะแนน โหวตให้เป็นกำลังใจ แฮงเชียร์แฮงใจ จั่งได้ตำแหน่งนี้มา การที่บ่ได้ตำแหน่งของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งหรือไม่อย่างไรนี่ ในมื้อนี้ครับ ฮู้ผล จะได้ไม่ได้ อุ๋งอิ๋งก็คือขวัญใจมหาชน ขวัญใจมวลชนอยู่แล้ว เป็นสิ่งตายโตอยู่แล้วครับ สำหรับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ยังมีรางวัลอีกมากมาย ที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่ บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการไปโหวต เพื่อจะเอาตำแหน่งนั้นมา แบบแฟร์ๆ สำหรับการแข่งขัน สำหรับการโหวต เพราะโหวตเสียเงิน บางคนครับ หลายผู้หลายคนไปคอมเมนต์ทางด้านช่องบอสโจนี่ล่ะ ที่เพิ่นโพสต์ออกมาว่า ปีหน้านี่บ่ต้องส่งรายชื่ออุ๋งอิ๋งไปประกวดดอก เก็บเงินไว้ เป็นมาลัยให้ลูกสาวดีกว่า ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เห็นดีนำครับ เราเก็บเงินออมเอาไว้ เฮาโหวตส่ำนี้ส่ำนี้แม่นบ่ แต่เฮาเก็บไว้ส่ำนี้คือกัน เก็บเทื่อละ 10 บาท เก็บเทื่อละ 5 บาท สุดท้ายมันก็ได้เป็นเงินก้อน เพื่อจะนำไปให้ลูกสาว ในมื้อสำคัญสำคัญ อย่างเช่นงานวันคล้ายวันเกิด เปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาล นั่นครับ นั่นคือความคิดเห็นของผมนะครับ ส่วนหนึ่งมีความคิดเห็นเช่นเดียวกัน กับบุคคลที่ว่า ถ้าโหวตเสียเงินแบบนี้สู้เก็บเงินเอาไว้ให้หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งดีกว่า ผมว่าหลายคนก็จะมีความคิดไปในทางเดียวกัน หรือไม่อย่างไรครับ คอมเมนต์มา แบ่งปันความรู้ แบ่งปันความรู้สึกกันนั่นครับ เพราะหลังจากที่บอสโจได้โพสต์ออกมา หลายผู้หลายคนบ่สบายอกบ่สบายใจ ไปถล่มคอมเมนต์ของบอสโจมากมาย ทางด้านสื่อต่างๆก็ตีข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับบอสโจบ่พาอุ๋งอิ๋งไปในงานนี้ครับ เป็นเพราะอะไร ด้วยเหตุผลกลใด หลายคนมีคำถามครับ ไปยังบอสโจ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น บางคนก็ตัดพ้อ ตัดพ้อไปถึงว่า เอ้า กาซั้น ขอให้โหวตให้เฮ็ดหยัง ถ้าบ่ไป ถ้าบ่ได้ บางคน คือหยังครับ เสียความรู้สึก เว้าง่ายๆ คือการคนหนึ่งอะเสียความรู้สึกกับความหวังที่เจ้าของสิได้เบิ่งสิได้แยงนี่ล่ะ กลับบ่ได้เบิ่ง ผิดหวัง เกิดความผิดหวังขึ้น นั่นล่ะครับ จั่งได้โพสต์ระบายความรู้สึกออกมา ผมเชื่อว่าบอสโจเพิ่นก็ได้อ่านอยู่ กับความรู้สึกของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนที่ส่งเข้าไปครับ รางวัลนี้ ถือว่าเป็นรางวัลที่หยังครับ มันบ่แฟร์ปานใดสำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคน หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง มีแฟนคลับ FC มากมายเยอะก็จริง แต่หลายผู้หลายคนครับก็เป็นผู้มีอายุ เฮ็ดหยังบ่เป็น บ่มีทุน บ่มีฮอนที่สิส่งเสริมลูกสาว นั่นก็เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งครับ ที่เฮ็ดให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำอาจจะผิดหวังในครั้งนี้ ก็บ่เป็นหยังครับ อุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นขวัญใจมหาชน อยู่ทุกที่ที่ไปทำการแสดง ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้เข้ามาเบิ่งมาแยงช่องไทสีเกด ชาแนล พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม